วันนี้พาเพื่อนๆมาชมวิวด้านบนของเขาวงพระจันทร์นะครับ ตอนเช้าก็จะมีพวกหมอกนิดนึงครับผม ที่จริงข้างหลังนี้ก็จะมีพระอาทิตย์ขึ้นนะ แต่วันนี้หมอกลงเยอะครับ เลยไม่ได้ดูพระอาทิตย์ขึ้นเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนด้านหน้าครับ ด้านหน้าซ้ายมือนะ มันจะมีสองฝั่งนะ ลองชมกันดู นี่จะจะเป็นประตูทางขึ้นนะ บางคนก็เดินลงกันบ้างแล้วครับ แต่วิวสวยอยู่ นี่เด็กก็มีครับ ตั้งแต่เด็กผู้ใหญ่ครับ คนสูงอายุก็ขึ้นได้ครับ ไม่ยากไม่ยาก มาชมกันดูนะครับ นี่เป็นจุดถ่ายรูปที่ทุกคนมายืนรอถ่ายรูปกันตอนเช้านะ โอเคครับผม
โอ้ย ไอตอนขึ้นนี่แหละ
นี่เราเข้ามาลงอีกทางนะครับ ทางลงอีกมิติใหม่ปุ๊บจะเป็นทางป่านิดหนึ่งบันไดเราไม่ลงวันนี้ นี่ครับ ทางที่เราลงมา อ้าวไปกันต่อ เดิน จุ๊บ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 